เอาละฮะ ก็กล่าวสวัสดีกับท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะ วันนี้เรามาเล่น Goodbye New World กันนะฮะ เนื้อเรื่องนะฮะ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังแล้วกันเนาะครับ หวังว่าจะไม่มีแบบมาฉาก jump scare แบบอะไรอย่างนี้นะฮะ ไม่ใช่แบบถ้าไม่ยอมกดเล่น มันก็จะแบบมีอะไรโผล่มาอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็จะไม่ work เลยทีเดียว ผมก็จะออกทันทีนะฮะ <laughs> อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย ใน story ของเกมนี้นะฮะ ก็คือจะมี2พี่น้องนะ ชื่อว่า Notch กับ Edward นะฮะ ซึ่งเขาเนี่ยเป็น2คนแรกนะที่เกิดขึ้นมาบนโลกนะฮะ ซึ่งเขาได้สร้างหมู่บ้านและอื่นๆอีกมากมายนะฮะ และเขาถูกสรรเสริญนะให้กลายเป็นพระเจ้าของโลก Minecraft นั่นเองนะฮะ แล้วก็ในวันหนึ่งนะฮะสองพี่น้องเนี่ยได้ขัดแย้งกันเองนะฮะ ด้วยเรื่องของการใส่สิ่งของหรือไอเทมเข้ามาในการอัปเดตครั้งใหม่ครั้งนี้นั่นแหละฮะ ซึ่งการขัดแย้งเนี่ยนะฮะเกิดขึ้นมาหลายเดือนเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งอยู่ดีๆนอตเนี่ยก็หายตัวไปอย่างลึกลับนั่นเองนะครับ ซึ่ง แอดเวิร์ดเนี่ยก็ต้องมาทำหน้าที่อัปเดตหรือคือการ develop อะไรเองนั่นเองนะครับ และทีนี้นะฮะอยู่ดีๆมันจะเป็นไปได้ไงครับที่นอตเนี่ยอยู่ดีๆก็จะหายไป หรือคืออยู่ดีๆก็ถูกฆ่านะฮะนั่นเองหรือหายไปนั่นเอง มันเป็นไปได้ไงถ้าเขาถูกฆ่านะฮะ เพราะว่าเขาน่าจะเป็นเขาก็เป็นพระเจ้าไม่ใช่เหรอ เขาเป็นคน develop อะไรเงี้ยฮะ ซึ่งเขาควรที่จะไม่มีวันถูกฆ่านะฮะ หรือคือเป็นอมตะนั่นเองนะฮะ มันก็เลยขัดแย้งกัน ผู้คนทุกคนนะก็คล้ายๆกับว่าเป็นลุมประชาทัณฑ์เอ็ดวาร์ดนะ ซึ่งเป็นน้องชายของเขานะฮะ ว่าเป็นคนทำนั่นเองนะฮะ เป็นคนฆ่านอชหรือทำให้เขาหายไปนั่นเองนะครับ ก็หลังจากนั้นมันเป็นข้อผิดพลาดใหญ่ของพวกเขานะฮะที่คิดว่าเอ็ดเวิร์ดเป็นคนทำนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะ เพราะว่ามันคือ เดี๋ยวไปติดตามชมในเนื้อเรื่องเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่า ผมอาจจะอธิบายไม่ค่อยเก่งแต่ยังไงก็ขอไว้ด้วยแล้วกันนะ <laughs> พอดีเป็นภาษาอังกฤษแล้วอธิบายแบบสดมันก็เลยยากนิดหนึ่งอ่ะเรามาเล่นกันเลยนะฮะอ๋อเดี๋ยวลืมบอกนะฮะ เกมนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะฮะเขายัง develop มันอยู่นะฮะ ซึ่งผมมาเล่นก่อน <laughs> พอดีแบบเล่น horror <laughs> เขาดีแล้วแล้วแบบเหมือนมีกำลังใจนะฮะ และอย่างตอนแรกว่าจะเล่นแบบปิดไฟนะฮะ ปิดไฟหมด <laughs> แต่พอเปิดเพลงมาแล้วแบบกราฟิก ทั้งเสียงเพลงนี่ผมหลอนมากครับ เลยไม่ไหวว่ะ <laughs> เปิดไฟดีกว่า <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเนื้อเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับ โอเค
This is a tale of sacrifice, of pain, of sickness, of fear. Blood of kings spilled crimson in the namesake of old tradition,
อือฮึ
ages before carved into the damp stone walls of an underground labyrinth civilization. Rumors of dark whispers,
อือฮึ
whispers that echoed endlessly along those cold, cracked surfaces. The whispers told of a tormented soul whose rage funneled into the fate of this civilization,
อือฮึ
bringing upon its ruin.
โอ้ ฮะโอ้เราได้ขยับเลยฮะ ว้าวนี่เราอยู่บนอะไรสีขาวๆซึ่งกราฟิกนี่ก็ค่อนข้างจะขาวไปหรือเปล่า <laughs> โอ้ใช้ <laughs> สีไม้เชอร่าหรือเปล่าครับ <laughs> ตายห่าแล้ว นี่มัน quartz block เนี่ยฮะ ก็อันนี้เป็นเกม Minecraft โดยแท้จริงนะ <laughs> คือเขาก๊อปปี้มาจากโอ๊ย เขาก๊อปปี้มาจาก Minecraft นั่นเองนะครับ เฮ้ย ทำไมไม่มีหน้าเอ้ยมีนี่หว่า <laughs> อะไรอะ jump scare วะเนี่ย เอ้ยอ๋อสงสัยจะเป็นฝันร้ายนะฮะ ว้าว ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยแฮะ สงสัยต้องกินน้ำสักหน่อยแล้วล่ะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมแปลให้ทีหลังแล้วกันตะกี้ ว้าว รู้สึกเหมือน ว้าวอะไร โอ๊ยเชี่ย
ไอ้เหี้ยกูตกใจจริงนะเนี่ย
ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรที่นี่มันไม่ปลอดภัย
กูไม่เล่นแล้วอะไรอย่างงี้ดีกว่า
สงสัยคงต้อง ออกไปข้างนอกแล้วล่ะ ป่ะออกกันดีกว่าครับ เชิด <laughs> ผมตกใจกระทั่งเสียงเปิดประตูแบบ อ๋อ Rusty List Game Present นะครับ อ๋อเชีย เหมือนผมต้องไปหาคีย์สักอย่างครับผมอ่านไม่ทันจริงๆพอดีพูดอยู่นะฮะแล้วอยู่ดีๆมันขึ้นมาก็เลยไม่ทันจริงๆครับ Goodbye New World นะฮะ title เกมขึ้นแล้วอ้าวไปทางไหนวะทางนี้แล้วกันครับ เฮ้ยอะไรอะอะไรกองบนพื้นนะครับเหมือนจะเป็น อะไรเนี่ย button เหรอ ประตูนี้เปิดอยู่ที่ไหนที่หนึ่งเหรอที่ไหนที่สักแห่งมั้ง ผมค่อนข้างจะเงิบกับคำแปลนะฮะเพราะว่า อังกฤษมันแปลแบบค่อนข้างจะ เงิบอยู่โอเคเอาเสือกมีประตู <laughs> ทางซ้ายทางขวาครับอ่ะ ขวาร้ายซ้ายดี ขวาร้ายซ้ายดี เอาเป็นว่า <laughs> เชื่อตามคำโบราณเขากล่าวไว้ดีกว่าครับ เอ้ยมี button ด้วยครับกด E เพื่อทำการ ใช้สวิตช์นะฮะโอเค เกิดอะไรขึ้นครับเป็นลิฟต์หรือเปล่า เฮ้ยอะไร อ๋อเป็น torch นะฮะ เดินกลับออกก่อน น่าจะ เปิดแล้วหรือเปล่า โอเคเปิดแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมลองเดินไปอีกทางหนึ่งแล้วกันนะ <laughs> ซึ่ง ก็ตามโบราณเขาก็บอกว่าขวาร้ายอยู่แล้วนะครับก็อะไรเนี่ยเหมือนจะเป็นน้ำพุนะฮะมันมีอะไรให้อ่านด้วยครับ
There were two people on the world when the chunks had loaded, called Notch and his brother Edward. When settlers spawned in the villages they created,
อ๋อนี่เป็นเรื่องเล่านะที่ผม
these two people were worshipped as if they were gods.
เพิ่งบอกไปนั่นเองนะครับ
They had shaped the world as we knew it. They built the towns, the cities, and were thought to be invincible.
อ่ะหมดแล้วนะฮะ ก็เป็นเรื่องเล่าที่ผมเพิ่งพูดไปนั่นเองนะครับ อันนี้อะไร โอ๊ย อ๋อ กดตัว control เพื่อกระโดดครับ เพิ่งรู้เลยเนี่ย เอ้า spacebar เอ้า spacebar กับ control ก็เป็นตัวกระโดดเหมือนกันครับ ตอนแรกคิดว่า spacebar เพื่อที่กดย่องนะฮะ แต่ไม่ใช่ อ๋อ ให้อ่านโน้ต เดี๋ยวเราคงต้องกลับไปที่เดิมตะกี้นะฮะ ซึ่งหวังว่าจะไม่มีพวก jump scare อะไรตอนนี้นะฮะ <laughs> แต่ต้องขอพูดจริงๆนะฮะ ก็คือกราฟิกของเกมเนี่ย คือสุดยอดจริงๆครับ มันสวยมากเลยฮะ แต่ที่ผมไม่ค่อยชอบเลยคือ บางทีเนี่ยฮะ <laughs> มันมืดไปหรือเปล่า ผมกลัวว่าท่านผู้ชมจะมองไม่เห็นนะดิ แค่นั้นแหละฮะ มันทำให้สมจริงในตอนเล่นนะครับ เอ้ย อะไร เอ้า เอ้า What อยู่ดีๆมันตัดฉาก cutscene เข้ามาเลยนะฮะ แบบเสียงน้ำไหลอยู่ข้างหูกูเนี่ย <laughs> โอ้ยพี่เอ้ย โอ้ย อะไรอะ เราใช้ได้ไหมไม่ได้ครับ ก็นะฮะ อุ้ย เหมือนประตูจะเปิดนะฮะ ตะกี้ยังเห็นปิดอยู่เลย เดี๋ยวเราไปตรงนั้นก่อนละกัน น่าจะมีอะไร แต่เขาบอกว่าขวาร้าย เอ้ย อะไรอะ อ๋อ เหมือนจะเป็นไอ้ที่เขาใช้ลากพวกของนะฮะ ไม่รู้ว่าจะพูดว่ามันคืออะไรดีนะฮะ ยังไงก็เดี๋ยวผม <laughs> พยายามจะเล่นไปเรื่อยๆแล้วกัน รู้สึกว่ายังอยู่ใน demo อยู่ก็อะไรเนี่ย น่าจะกดได้ปะ <gasps> โอ๊ย ผมไม่อยากเล่นเธอเลย โอ๊ย <laughs> อะไรวิ่งผ่านไปคะ อะไรคะ โอ้ยมืดว่ะครับ ผมขนาดผมยังมองไม่เห็นแสดงว่าท่านผู้ชมโคตรจะมองไม่เห็นเลยใช่ไหมฮะ ผมรู้อยู่ ขอโทษแล้วกันนะครับ อุ้ย โว้ดูกราฟิกดิครับ 3D ก็เหมือนเป็นการได้เห็น Minecraft ในอีกรูปแบบหนึ่งนะ เป็นรูปแบบ 3D นั่นเองนะครับ ถือว่า มันค่อนข้างจะโดนใจผมเลยทีเดียวนะครับ อะไรอ่ะ นี่เราต้องลงไปเหรอ จริงดิ โอ๊ยจะ ว้าว ไอ้ยะ มีการกระพือน้ำด้วยฮะ ดูดิ ดูดิครับ ว้า โห ถ้า Minecraft ไม่เป็นอย่างนี้นี่ผมภูมิใจมากเลยเนี่ย แต่กราฟิกแบบต้องโหลด chunk อะไรอีกคงไม่ไหวครับ อะไรเปล่า มีอะไรปะเนี่ย <laughs> ทำไมเหมือน Outlast เลยว่าแบบเหมือนไอ้นั่นนะครับ ไอ้อ้วนนั่นนะครับ มันจะโผล่มาอะไรอย่างงี้ อุ้ย อุ้ย ไอ้ยะ มี cutscene ครับ แต่ยังไม่ต้องมีอะไรโผล่มาจากด้านบนแน่นอนครับ อุ้ย อู้ แต่เสียดายที่มันไม่มีเสียงนะฮะ มันไม่มีเสียงตอนปีนนะฮะ ช่างน่าเสียดายจริงๆนะ ยังไงก็ไปต่อกันดีกว่าครับ ต้องเข้าถ้ำอีกแล้วเหรอวะเนี่ย โอ้ยไม่ไหววะครับ แต่รู้จักเนื้อเรื่องแล้วเขาค่อนข้างจะทำมาดีนะ อย่างน้อยก็มีพวกเสียงพากย์อะไรเงี้ยครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบตรงบันไดอะ <laughs> ต้องกระโดดขึ้นเนี่ย <laughs> What the heck โอเค เราไปดูนะฮะ เผื่อว่ามีอะไรเปิดปิดได้ เพราะว่าเกมนี้มัน เฮ้ย ตรงนี้มันเหมือนไอ้นั่นหรือเปล่าครับ ไอ้ temple อะครับ ที่อยู่ใน โอ้โห ถือว่าทำได้สวยมากนะฮะ <laughs> ชมอยู่ได้นะฮะ ก็ที่อยู่ใน jungle เท่าที่ดูแล้ว ไอ้นี่น่าจะเปิดนะฮะ เดี๋ยวดูก่อน ตรงนี้นะฮะ อ๋อ เราแสดงว่าเราต้องหยิบหรือเปล่า เราต้องหยิบให้มันใส่ มาใส่ ไม่ได้เหรอ งั้นต้องเปิดอันนี้อย่างเดียวเหรอ อ้าวเอาเปิดได้แล้วฮะ อ้าว minecart ครับ ไหนเรามาดูกราฟิกตอนขึ้น minecart กันดีกว่าครับ มา <coughs> โอเค ว้าวโอ้โห เปลี่ยนใหม่โคตรสวยอะ cutscene <laughs> oh my god เฮ้ย ไม่มีอะไรใช่ไหมครับ มันไม่มีอะไรใช่ไหม อะไรวะ อุ้ย เสียงอะไรครับ ถอย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเชี่ย เจ็บขา <laughs> เผลอตีเท้าแรงไปหน่อยนะฮะ ต้องเปิดไฟครับ รู้สึกว่าเราจะหล่นมานะฮะ ตะกี้นะ เหมือนเห็นตัวอะไรดำๆนะฮะ เห็นตัวอะไรดำๆอยู่ดีๆก็ <laughs> โผล่มาด้านหลังกูเลยอะครับ อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้ย แล้วแบบแม่งมองไม่เห็นน่ะเอ้ย อะไรอะอะไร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  อ๋อ แสดงว่ามันกำลังจะชี้นำให้เรา อ๋อ เนี่ยเหรอ นี่อะไรวะ อะไรวะครับ อุ้ย ปิดไฟได้ด้วย โอ้ ไม่เอา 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 <laughs> โอ้ my god เยส อะไรสักอย่างด้วย อุ้ย อะไร <laughs> What the fuck What the โอเค อ้าวเฮ้ยเชี่ย ไม่เดิน เราจะเดินตรงไปแล้วกันนะครับ ไม่ดีมั้งถ้าจะเดินตามไอ้เงาตะกี้ไปนะฮะ อุ้ย เฮ้ย อะไรอะครับ อุ้ย โอ้ มี pickaxe นะครับผม มันจะไม่ตลกนะจ๊ะ ถ้าจะมี อุ้ย Nether ครับ Yes Nether ครับผม ค่อนข้างจะไม่น่าเชื่อว่าจะเป็น Nether นะฮะ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ว้าวรู้สึกว่าทำกราฟิกได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิฮะ ตรงนี้ดิครับชเวงชเวง <laughs> เข้า cutscene บ่อยจังเลย อุ้ยไม่ใช่เข้า cutscene แล้วอย่างนี้ <laughs> มันตัดฉากเลยดีกว่า เฮ้ยชิบปึ๊บ ได้ยินไหมครับ <laughs> รู้สึกเหมือนไอ้นั่นนะครับที่เราอยู่ในถ้ำกันนะครับแล้วแบบต้องเดินหาทางออกอ่ะประมาณนั้นเลยอะครับ ไอ้ที่เราอยู่ในเขาวงกตอะไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรครับลืมแล้ว เหมือนว่าจะเป็น Nightmare อะไรสักอย่างนะครับ Nightmare Maze หรอไม่แน่ใจนะครับ ที่เราต้องไปหยิบอะไรสักอย่างแล้วขึ้นบันไดเข้าไปครับ เดี๋ยวต้องจำทางด้วยเนี่ย <coughs> ถ้าหาทางออกไม่ได้ก็จบกันเลยแล้วกันนะ <laughs> ชีวิตนี้เอ้ยไฟ อ้าว <laughs> กลับมาทางเดิม What the heck แม่งเขาวงกตจริงๆด้วยค่ะ อุ๊เจอแล้ว ไม่ใช่ว่าจะมีอะไรตามหลังหรืออะไรอย่างนี้หรอกใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมปล่อยเมาส์อยู่นะ โอเคนะอย่านะ เอ้ยตรงนั้นนะครับจำได้ป่ะครับ มันเหมือนตอนที่เราลงมาหรือเปล่าตอนที่เราฝันนะครับใช่ปะ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าใช่หรือเปล่า อุ้ยเสียง <laughs> เสียงมันไม่ work เอ้า เหมือนประตูมันจะพังไงครับ โอ้ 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 เฮ้ยอย่า อ้าวเรามาอยู่ <laughs> ไอ้เหี้ยตึกเสียงตะโกนตะกี้ครับโคตรเลย เฮ้ยโลมา ตะกี้ผมตกใจจริงๆนะเนี่ยอ้าวเฮ้ยเหมือนกลับมาที่เดิมหรือเปล่าครับ แปลกใจเหมือนกันนะเนี่ยทำไมกลับมาที่เดิมวะอ้าวเฮ้ยเอาจบแล้วเหรอ อ๋อนี่คือการจบแล้วนะฮะ put everything together อ๋อต้องขอบคุณ texture และอื่นๆนะฮะจากคนพวกนี้เลยฮะ ก็เป็นเนื้อเรื่องที่สนุกจริงๆครับแต่ เสียอย่างเดียวที่มันยังไม่จบนะฮะ ยังไงก็ตามต้องขอขอบคุณ คนที่โชว์อยู่ตอนนี้นะฮะหลายๆคนที่ผมอาจจะอ่านไม่ทันนะครับ ยังไงก็ตามจบแล้วนะครับ <laughs> รู้สึกโล่งใจชิบหายเลยครับ อ่านมากี่นาทีแล้วไม่รู้ฮะแต่ผมจะไปนอนแล้ว <laughs> ผมจะไปนอนดูหนังแล้วครับไม่ไหวแล้วไปหาอะไรคลายเครียดดีกว่านะครับยังไงก็สำหรับคนที่อยากเล่นเกมนี้นะฮะผมจะส่งลิงก์ไว้ใต้ description นะฮะแล้วก็ เกมนี้รู้สึกว่า เขาเรียกนะ คนชื่ออะไรนะ ช่างเถอะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณคนที่สร้างเกมนี้จริงๆฮะ แบบรู้สึกอินมากครับ มีอินนิ่งสุดๆเลยฮะ ถึงจะเสียดายอย่างเดียวเลยคือเนื้อเรื่องมันยังไม่จบนะฮะ แล้วแบบมันจบอยู่ที่ Herobrine เนี่ย มันอะไรนะ มันเหมือนกระชาก ใช้เหมือนอะไรนะลาวาหรือเปล่าครับ lava block แล้วแบบมาอัดใส่เราอะครับ แล้วก็จบไปเลยอะฮะ มันซึ่งเป็นอะไรที่ทิ้ง จุดน่าสนใจเอาไว้นะฮะ ยังไงก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ